namo tassa pakawatowalato sama samputessa namo tassa pakawatowalato sama samputessa namo tassa pakawatowalato sama samputessa imina segale na putang abi pujiame imina segale na tamang puji jame imina segale na sangkangi pujiame ตาลังสมาสัมพุทโธปวาพุทธังปวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตปวตาตโมตมังนัมสามิสุปฏิปโนปวโตสาวัสังคูสังคังนามามิ อิติปิโสภวาอัลังสมาสัมพุทโววิชาจนะสัมปนูสุกโตโลกวิถูอนุตโตปุริสาธรรมสัตติสัต t าเทวมนุสสานังพุท,ธพาาพท,ทกโธปะก,ก,กวาติสวาคาโตะคะวตาตโมสันติจิตโกอกาลิกเอหิตปสโกุปนะยิกุปจตังเวทิตมภูมิยุหิติสุปฏิปโนปะวโตสะสังโอุ อุชุปฏิปโนภะกตโตสะสังโฆยายะปฏิปโนภะกโตสาวกะสังโฆสามิจิปฏิปโนภะกตโตสาวกะสังโฆยาติตังจะติปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสาปุคลาเอสะภะกัตโตสาวกะสังโฆอะอหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญจลีกาลเนโยนุตรังบุญยะเขตังโลกาสาติภะวุสหสมมินิพิตัสาวุทันตังคะลีเมคลังอุติตะโคละสเสนมาลังทานาติธรรมะวิจินายทิตวามุนินโท ตันเตจัสสปนตุเตชิจัมังคารัมาลาติเลกามะวิยุทิปัสสะพัลันติงโคลังปนาลักกามะกามทั้ต thing, ังกันติสุนตะวิจินายคิดตวามุณฑนโทตันเตจัสสปนตุเตชิจัมังคารานินาลาคิลิงขเชวลังอติมาตพูตังทาวคิจักกามะสนิวะสุทารุตันตังเมตังปุเสกะวิจินายคิดตวามิณนโทตันเตจสสปตุเตชิจัมังคารานิ อุกิตะขาดมัธยหะถาสุทารุตันตังทาวันติโยชนะปัทถังคุริมาลาวันตังอิตีปิสังกตามโนจิตตวามุนินโทตันเตจะสาวตุเตชัมังคลานิกันตวานะกันธรรมุตลังอเอกกัมพิณิยาจินใจทุกขะถาวจจังชนนกญาณมเตสันเตนะสโมะวิจินายจิตวามุนินโทตันเตจะสาตุเตชัมังคลานิสัจจังวิหายามติจตสัจจกวะทัเกตุงวัฏพิโลปิตตมะนังอธิอันตักปุตังปัญญาปฏิปิชาติโตจิตตวามุนินโทตันเตจะสรวันตุเตชัยมัง เทนะเทลุ้ผู้เทนถ้ามาปัจนโตอิทุปเทสวิจินาคิดวามุนโถตันเตชะสาบุตเตชมังคลานิทุกขหาทิฏฐิผู้จัเทนะส่วนตาทังพลำมัง วิสุทธิ์ทติมิทิปกาพิธานางยานาคเทนะปวิจนาคิดว่ามุนินโทตันเตชั่สับุเตชะ่นม ah ังคะนี้เอตาปิพุทธะมังคะลาตกะอาถาโยวาจโนทินาทิ่เนศรเตมัตันทิตวานะนิกกวิวิธานิจุปัฏวานิมุขขันสุขังอธิขเมยานาโรสัปปโนมหากรุณิโกนาโถหิตะยาสภะปุรินางปุเรตวาปารามีสัมผัสปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจะวาจิจนะหูตุเม เช่นมังคลังเช่นยันโตโพธิยามูเลสเจริญนาฏีวัตโนเอวังตะวังวิจโยหูมิชันชุตเช่นมังค์คาเลอปะลาชิตาปัลเกสิเซปตายิบโอคาเลอภิกเซเกสพัพุทธานังอภัพปโตปโมทติสุขันตังสุมังคลังสุปภาตังสุขิตังสุขนโนสุมุ่ยตจัสมุจฉรัตนมาจัติสุปทักขีนังกายากรมังวาจากรมังปทักีนังปทักีนังมโนกรมังปนิทิเตปทักีนาปทักีนานิกันตะวันะละพันตะเถปทักีในพันตุสัพัมังคลังกันตุสัพพทธิวตา สภะพุทานุภาเวนะสตาสุธีพันตุเตปันตุสภพมังคลังและกันตุสัพภะเทวตาสัพพะธทำสัพะธรรมานุภาเวนะสตาสุธีพันตุเตปันตุสภพมังคลังขันตุสัพภะเทวตาสัพะสังขานุภาเวนะสตาสุธีพระวันตุเตสาธุสาธุสาธุ